หากินมาทางโหโดยตลอด
ฮะ
ตั้งแต่ปู่คนแรกยันปู่คนสุดท้าย
ปู่คนแรกยันปู่คนสุดท้าย
6-7 ปู่ด้วยกันโหหากินโหมา
โอ้โห โอ้โห
ปู่คนสุดท้ายนี่มึงเชื่อไหมตายคาวงโหเลย
ขนาดนั้นใช่เหรอโหโหยหวนขาดใจตายไปเลย
ไม่ใช่แล้วร้อนจัดเมาเหล้าขาวตาย
บ้าสิ นี่แล้วโหมีกี่ประเภทล่ะ
3
ชื่นใจเห็นไหมเนี่ยอยู่ได้กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ
เพื่อจะบาปไม่ต้องหอมเดี๋ยวไปเอง
คุณแม่มนครับ
ขอบคุณเจมส์
นี่
อะ
โหมีกี่ประเภทนะ
3 ประเภท
สามประเภทยังไงบ้าง
อ้าวผู้หญิงผู้ชาย
หญิง ชาย
กระเทย
เหรอ แล้วโหผู้หญิงก่อนสิผู้หญิงพูดเนี่ยผู้หญิงก่อนสิ
เอาผู้หญิงก่อนนะ เฮ้ ยเฮ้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 ย
วิว
เนี่ยโหผู้หญิง
เหรอ แล้วโหผู้ชายล่ะ
โหชายง่ายกว่าผู้หญิงเยอะ
ง่ายยังไงอ่ะ
โห
วิว
เนี่ยโหผู้ชายโหไม่มีหี
เฮ้ย อะไรเนี่ยนายพูดอะไรนะฮะ
โหผู้ชายโหไม่มีหีโห
แล้วทำไมไม่พูดจบเล่า
กูสำลักน้ำลายเนี่ย
ทีหลังสำลักซะก่อนเลยนะ
เอ๊ะสำลักนี่จามนี่บังคับมันตอนไหนได้ไง
น่าเกลียด
โหผู้ชายโหไม่มีหีโห
เหรอ
โหกระเทย
แล้วไง
โหกระเทย
ยังไง
อ้าวเวลาบวชนาคเนี่ยเขาต้องรำหน้าเลย
โอ้ โอ้
มาบังเรารำหน้านาคโหด้วยเฮ้
โอ้ ใหญ่
ปากเขาเยอะๆเฮ้ ตุ๊ด
นะ แล้วถ้าผู้หญิงสูงๆล่ะ
ผู้หญิงตุ๊ดก็เฮ้ย
โอ้โหยาว
เนี่ย
แล้วผู้หญิงต่ำๆล่ะ
โอ้ย
สั้นเลยเนาะแล้วถ้าผู้หญิงกลางๆล่ะ
มึงไปหาที่วัดเอาเองเลยปะ โอ้โหจะให้กูบรรยาย
ทดล อง
ทดลอง
ใช่
โอ เค
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร โหเลยเพื่อน วิวขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร โห
ไป
ขันหมากมาแล้ วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไรโอ้โหเพื่อน ทำไมตาค้างอย่างนั้นวะ โอ้ยตายแล้วโอ้ยถวยถวย ถวย ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับปอเต็กตึงทางนี้เลยครับเอาเปลมาด้วยครับ หลีกทางหน่อยครับ
มึงไปเจาะ ยางรถปอเต็กตึงดิ
ทำไมล่ะ
ทิพหายลมหายใจกูยังไม่สิ้นเลยถึงกูแล้ว
โอ้โห
แล้วใครว่าคนสั่งเอาเปลลงมาเลย
ฉันเห็นนิ่งไป
เมื่อไรมึงจะไปเนี่ย
เพื่อนไปตกลง
โถ่เว้ย
โอ้โหสุดยอด
เรามีความหวัง อะไรขึ้นว่าโอรามหาราชจะได้สู่ขอสุนันทินีตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ นรธาหารู้เมื่อขณะนี้เหตุการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของขุนทัพผู้นี้แล้วเรามาติดตามตอนต่อไป จะ เจอเยิ้มยา ขุนทัพผัวเถื่อนอะไรคือที่มาและจุดจบเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับติดตามกันนะฮะขอบพระคุณกับพี่น้องจาก
โอ้ ยโอ้ย
ทุกสถานที่
มานี่